พฤติกรรมที่ทำให้ระดับไตรกลีเซอไรด์สูง เสี่ยงต่อโรคหัวใจและโรคหลอดเลือด ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับไตรกลีเซอไรด์กันก่อนนะคะ ไตรกลีเซอไรด์คือไขมันชนิดหนึ่ง ซึ่งร่างกายได้รับจากอาหารประเภทไขมันโดยตรง หรือร่างกายสร้างขึ้นเมื่อรับประทานอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตมากเกินไป โดยพลังงานส่วนเกินจะถูกเปลี่ยนเป็นไตรกลีเซอไรด์และสะสมเป็นเนื้อเยื่อไขมันตามส่วนต่างๆของร่างกาย โดยปกติร่างกายขจัดไตรกลีเซอไรด์ออกจากเลือดเข้าสู่เซลล์ได้อย่างรวดเร็วภายใน 2-3 ชั่วโมงหลังจากการรับประทานอาหาร คนทั่วไปจึงมีระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์ในเลือดประมาณ 50-150 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร แต่ถ้าทำการตรวจวัดระดับไตรกลีเซอไรด์หลังจากงดอาหารแล้วไม่น้อยกว่า 12 ชั่วโมง พบว่ามีค่าสูงกว่า 150 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร แสดงว่าร่างกายมีปัญหาในการขจัดไตรกลีเซอไรด์ ไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูงมีอันตรายอย่างไร อย่างแรกเลยก็คือเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและโรคหลอดเลือดสมอง 2. เกิดปื้นเหลืองที่ผิวหนัง เป็นเม็ดพุพอง หากมีระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือดมากกว่า 1,000 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร 3. อาจรุนแรงถึงขั้นตับอ่อนอักเสบเฉียบพลัน และ 4. ตับโต ม้ามโต และปัจจัยที่ทำให้ระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูงได้แก่ การรับประทานอาหารที่มีไขมันปริมาณมาก รับประทานอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตมากเกินไป ทำให้ร่างกายได้รับพลังงานมากเกินความต้องการ จึงนำไปสร้างเป็นไตรกลีเซอไรด์เพิ่มขึ้น และการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมาก รวมทั้งการมีน้ำหนักตัวที่เกินหรืออ้วน และใครที่มีโรคประจำตัวเช่น โรคเบาหวาน โรคไต หรือมีการใช้ยาบางชนิด เช่น ยาคุมกำเนิด ยาฮอร์โมน ยาสเตียรอยด์ รวมทั้งพันธุกรรม และการที่เราไม่ออกกำลังกาย สำหรับการปฏิบัติตัวเพื่อควบคุมระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือดได้แก่ ข้อที่ 1 หลีกเลี่ยงอาหารไขมันสูง เช่นเนื้อสัตว์ติดมัน หนังสัตว์ อาหารทอด แกงกะทิ ขนมอบ หรือเบเกอรี่ ฟาสต์ฟู้ด ขนมทอดกรอบ 2. ลดปริมาณอาหารที่มีน้ำตาลสูง เช่นน้ำหวาน น้ำผลไม้ น้ำอัดลม ขนมหวาน ไอศกรีม และ 3. ควบคุมการรับประทานอาหารประเภทข้าว แป้ง เช่น ข้าว ขนมปัง เส้นก๋วยเตี๋ยว สาคู เผือก มัน ข้าวโพด รวมทั้งผลไม้รสหวาน เช่น ทุเรียน ขนุน ลำไย เป็นต้นค่ะ และ 4. หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 5. ลดน้ำหนักในผู้ที่มีภาวะน้ำหนักเกินหรืออ้วน ข้อที่ 6 ค่ะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อย 25-30 นาที 3-5 วันต่อสัปดาห์ อย่าลืมนะคะ ไตรกลีเซอไรด์ที่มากเกินไป จนทำให้ร่างกายอ้วนขึ้น เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดหลอดเลือดหัวใจตีบได้ค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มนะคะ สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริงค่ะ